สายเตาะสายเตาะ
อ่า
<laughs> น้องเทปบอกสายเตาะ
ขวัญใจ ขวัญใจพี่รุธเขา
อ้าวเป็นยังไงเป็นยังไงสายเตาะ
ขวัญใจพี่รุธก็
บางคนบอกว่าไม่นำเสนอทำไมอ่ะแต่ในมุมหนึ่งถ้าไม่นำเสนอเนี่ยเราจะรู้เราจะรู้หรือไม่ว่ามีคนแบบนี้อยู่ในสังคม
จริงๆ อืม อืม คือใน ในช่วงความเฟี้ยวเงาะเนี่ย
อ่า
ก็ได้กำ เอ่อ ถือกำเนิดเข้าไปแล้วแต่ในช่วงคุมกำเนิดเนี่ย
ครับ
ก็ต้อง
ถือกำเนิดเลยเหรอ
ไม่ ถือถือกำเนิดก่อนหน้านี้ไง
เออ
ตอนที่มีแฟนคลับเยอะไง
เออ
อ่ะ คดีก่อนหน้าที่กับเพื่อนสายเปย์คนนู้นน่ะอ่า
ใช่
คดีหลายเดือนก่อนนั้นน่ะ
ใช่
นั่นถือว่าโอ้ พี่เอกคือเบิกบานละ เกิดละในโลกโซเชียลอ่า
อ่า
แต่ตอนนี้ถูกคุมกำเนิดละ เพราะว่าความประพฤติเนี่ย เริ่มใช้ความรุนแรงมากขึ้น เราก็ต้อง ต้องนำเสนอว่ามีทั้งเกิดทั้งดับ
คือคือจริงๆอ่ะแกไม่ผิดอะไรเลยนะแต่มันมีคลิปวงจรปิดมีอยู่คืนหนึ่งที่แกไปเอามีดไปไปจะไปจี้รปภอ่ะแล้วเอาจะไปทำท่าฟันอ่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
และแกไปลิฟกระเป๋าของรปภมาคืนนั้นอ่ะเลยเป็นเรื่องเลยไง
อืม ค่ะ
แล้วมันจะมีคลิปที่เอกสายเตาะเนี่ยออกมาท้าทาย
ค่ะ
ผู้การจ๋อจำได้ไหมพูดพูดภาษาพ่อขุนรามเลย
เออ
เออแล้วเป็นเรื่องเลยทำให้รุ่งเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
สืบนครบาลร่วมกับตำรวจสนดอนเมืองเนี่ยลงพื้นที่ไปที่บ้านเลย
โอ้ โจทย์เยอะเลย
โจรเยอะเลยลงไปแบบเหมือนเหมือนเอกไม่ได้หลับอ่ะดูอาการแล้วอ่ะเหมือนไม่ได้นอนอ่ะ
ค่ะ เออ
เออ
ค่ะ อ่ะ ก็เห็นบอกว่าความผิดตามตอนนี้ที่เจอเนี่ย ก็คือลักทรัพย์ใช่ไหมเพราะกระเป๋าของรปภมา
ครับ อันนี้โดนเรื่องนี้แหละ
เออ
ทีมข่าวเราลงไปด้วยนะ
นี่แหละ
เมื่อเมื่อวันเสาร์นะ
ค่ะ
นี่นะเป็นภาพบรรยากาศที่สืบนครบาลเอาเอาไม้ตีเอาไม้ไปตีก้นตำรวจอะไรดูดิ
แล้วนี่ ซนอ่ะ อันนี้ตีเจ็บไหมพี่รู้ว่าตีเจ็บไหม
ทำได้ยังไงอ่ะ ก็เดี๋ยวลองดูภาพเต็มๆเนี่ยเจ็บมั้ยล่ะเสียงดังเปี้ยเลยอ่ะ
กางเกงเขาฟิตหรือเปล่าหรืออะไรดังเปลี่ยน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยจู่ๆเนี่ยนะแล้วไม้กลมอ่ะมันก็เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บตำรวจหันเลยอ่ะ
ตำรวจงงว่า
มาตีเพื่ออะไรอ่ะเออ
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ตำรวจกำลังงงว่าอะไรวะเนี่ย
ตำรวจงงอะไรเนี่ยมาตีเพื่ออะไรเนี่ยเออ
อ้าว กำลังไปที่บ้าน ค้นกันอยู่
ครับ
กางเกงเขาไม่เปลี่ยนบ้างเหรอเอกอะ หรือเขามีหลายตัว
ไม่เขาซอฟต์พาวเวอร์เขามีหลายตัว
เขามีหลายตัว เห็นว่าอะไรก็ใส่แต่กางเกงช้าง
เขามี เขามีหลายตัวซอฟต์พาวเวอร์
อ๋อ แต่เสื้อเปลี่ยนอยู่เนาะ เออ
เออเออ
เขาอาจจะมีหลายตัวคุณผู้ชม
ใช่
ก็มีหมายค้นนะ เข้าไปค้นเนี่ย
ครับ
เห็นไหม จะว่าน้องใส่อะไรเขาได้ไง เขาใส่อีกแล้ว
เขาเตรียมพ็อปไปเยอะ
โอ้โห
เออเขาเตรียมพ็อปไปเยอะ
เขาใส่กางเกงช้างมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม
ใส่หมวกบ้างอะไรบ้างนะบางทีเขาคุมหัวคุมอะไรออกมาบ้างเออ
เออ แต่ดีที่เปลี่ยนเสื้อนะ
ครับ
อ่ะ เขาก็บอกว่าถูกควบคุมตัวเรียบร้อยนะอายุ
ครับ
สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ของกลางค่ะ มีปืนยาว บีบีกันหนึ่งกระบอก ทรัพย์สินที่ก่อเหตุชิงทรัพย์ไป <laughs> ก็คือกระเป๋า
ครับ
กระเป๋าของรปภ.หมู่บ้านนะคะ
ครับ
อ่ะ ตำรวจสน.ดอนเมืองก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เอ่อ ก็นักข่าวพยายามจะถามนะคะ เจ้าตัวก็ตอบว่าจะไม่ก้าวร้าวแล้ว ขอโทษด้วยนะ เพื่อนบ้านเนี่ย ขอโทษด้วยนะ
ครับ
ขอโทษเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าเมียกับญาติของนายเอกเนี่ยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินไปอีก สองหมื่น บาท
ครับ
บอกว่าไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมา บอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยให้ประกันตัวได้
อ่าอ่าอ่า
เอกบอกว่า เออ ก็เพิ่งได้ยินเหมือนกัน เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกันนะคะ อ่ะ ไปดูบรรยากาศช่วงที่ออกมาจากสน.หน่อยนะคะ
ครับสนดอนเมือง
พี่หรือว่าจะขอโทษชาวบ้านไหม
ถึงสูงศักดิ์อัครสถานสักปานใดใช่ไหมพี่
พี่เอกนอนคุกนอนคุกคืนนึงเป็นไงบ้างพี่
พี่ถามยังตอนยัง เป็นยังไงบ้าง สำนึกบ้างไหมครับ
พี่ยังจะเฟี้ยวแล้วเลี้ยวไปไหนอยู่ปะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับแต่ไม่ก้าวร้าวแล้วครับไม่
จะจะเลี้ยวไปไหนจะเลี้ยวไปไหน ไม่ก้าวร้าวแล้วเนาะสัญญาสัญญาสัญญาลูกผู้ชาย
สัญญานะพี่นะ
ชัวร์อยู่แล้วผมลูกผู้ชายตัวจริง
อ่ะ
ขอโทษชาวบ้านบ้างไหมครับ
เออผมขอโทษครับผมขอโทษอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านบ้างไหมฮะ
นะครับ อ่า
พี่เอก
เวลา
ขอโทษยัง
รู้หรือยัง
แม่ไงบ้าง
ไงบ้างพี่พี่เอกขอโทษชาวบ้านยังไง
พี่เอกรู้หรือยังว่าแม่เราโดนหลอกตามคอลเซ็นเตอร์อะ
โดนหลอกให้เอาเงินมาประกันตัวรู้ไหมว่าแม่โดนหลอก
เพิ่งรู้จากพรรคพวกเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
แล้วโดนหลอกจริงไหมครับ
ไปขออนุญาตนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าไปเรื่อย
ขอโทษชาวบ้านเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
สสลดไหมสลดไหม
นี่ ก็ชีวิตปกติของเขา
ปกตินะก็ก็ยังบอกว่า
ถึงสูงศักดิ์อัครสถานสักปานใด
ผมผิดอะไร พูดอย่างนี้ตลอดเลยผมผิดอะไรแต่ก็พยายามจะเอ่อจะซอฟต์เรื่องของอารมณ์ให้เบาลง
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ก็มีการยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกต่อศาลอาญาเป็นเวลา สิบสอง วันนะ อันนี้เรียกว่าผัด
ครับ
ผัดแรกเนาะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ เพราะว่าจะต้องสอบพยานอีก หก ปาก รอผลตรวจ พิสูจน์ของกลาง รอผลตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ
ครับ
แล้วก็ประวัติต้องโทษผู้ต้องหา ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
อ่า ครับ
ส่วนท้ายคำร้องเนี่ยพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการปล่อยชั่วคราวเนื่องจากว่าคดีมีอัตราโทษสูงค่ะ หากผู้ต้องหาได้รับการปล่อยชั่วคราวไปก็เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีแล้วก็ยากแก่การติดตามตัวมาดำเนินคดีภายหลัง และผู้ต้องหาอยู่ระหว่างได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในคดีอื่นอยู่ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งผู้ต้องหายังคงมีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามผู้เสียหายอีกหลายคนค่ะ แล้วก็ได้คุกคามข่มขู่เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ครับ
จนเกิดความเดือดร้อนหวาดกลัวนะคะคดีนี้อยู่ในความสนใจของสื่อมวลชน แล้วก็ประชาชนเป็นอย่างมากนะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าปล่อยไปเนี่ยอาจจะไปทำพฤติกรรมข่มขู่ประชาชนคนอื่นอีกนะคะ
ครับ
นอกจากพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ยผู้เสียหายก็ยื่นคำร้องขอคัดค้านปล่อยชั่วคราวเนื่องจากว่าได้รับการประกันตัวหรือว่าปล่อยชั่วคราวนะคะ ก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย มีพยานสำคัญค่ะยื่นคัดค้านขอปล่อยชั่วคราวนะคะ พยานก็กลัวว่ากลัวว่านายเอกเนี่ยจะกลับมาทำร้ายอีก เอ้ยไม่ใช่ทำร้ายหรอก ข่มขู่ทางวาจาอีกนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาชอบไลฟ์ แล้วก็พูดว่าจะไปเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปบ้านคนนั้นคนนี้ แล้วก็มีการโชว์อาวุธด้วยนะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมที่รุนแรงพาดพิงหลายครั้งค่ะ
อืม
อ่า ศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
อ่าที่ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่แบบแกชอบไลฟ์สด
อืม ค่ะ
แล้วเนี่ยแกท้าทายผู้การจ๋อ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวฟังเสียงคลิปช่วงนี้หน่อย
ไม่ดีอะ สืบนครบาลกำลังรับชมดีครับกูชอบ ชมทำไมเข้ามาคุยกับกูนี่ มีปืนแต่กูมีมีดนะกูมีเงินกูมีเพื่อน ไอ้สัตว์ อย่ามามุบมิบคุยนักเลงหน่อย นะ มึงรุ่นไหนกูรุ่นไหน ไอ้สัตว์ในร้อยจปรที่เรียนข้างนอกเหรอ กูเรียนที่ไหนมาอยากรู้ไหม อยากรู้เข้ามาถามกูนี่กูเด็กใคร เด็กมีเส้นไหมเข้ามาถามกู กูเคยอยู่กับใครมาก่อนทำเหี้ยอะไรมาก่อนมาถามกูแต่กูไม่บอก ไอ้สัตว์บอกก็เดือดร้อนเนี่ยชิบหายเลย ไอ้สัตว์บอกมาตั้งป้อมหน้าบ้านเอาวอมาตั้งหน้าบ้านตู้แดงอยู่หน้าบ้านให้ที่จะเข้ามาเซ็น
เนี่ยคลิปนี้เกิดขึ้นวันศุกร์นะ
อืม ค่ะ
ท้าทายผู้การจ๋อเลยแล้วรุ่งเช้าวันเสาร์เรียบร้อยเลย
ค่ะ ก๊อก ก๊อก ก๊อก
โดนไป
<chuckles>
เชิญตัวไปเลยเรียบร้อยนี่ฮะแล้วก็ประเด็นเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดจากว่าเขาถูกเตะออกจากกลุ่มไลน์หมู่บ้านไง
ค่ะ อืม
มันก็ทำให้เขาเกิดอาการแล้วไปตรวจหาสารเสพติดไม่เจอ
ค่ะ
ไปตรวจไปเจออาวุธปืนก็ก็ยังไม่มีความผิดอะไรแต่ไปโดนข้อหารักทรัพย์
ค่ะ ใช
ที่เป็นคดีนี่แหละแล้วก็ศาลท่านก็ไม่ให้ประกันตัว
่ อา
นะครับทีนี้หนึ่งในลูกบ้านที่เขาอาศัยร่วมอยู่กับคุณเอกนี่แหละหมู่บ้านที่เกิดเรื่องในดอนเมืองนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าโล่งใจในระดับหนึ่งเลยที่คุณเอกเนี่ยถูกตำรวจจับนะครับแล้วก็บอกว่าไม่รู้ผู้สื่อข่าวก็ถามลูกบ้านคนนี้นะว่าจะฝากบอกอะไรกับคุณเอกไหม
อืม
ลูกบ้านคนนี้บอกว่าไม่รู้จะบอกอะไรเพราะว่าเขาก็เป็นศูนย์กลางของจักรวาลไปแล้วตอนนี้
อาเป็นตัวของตัวเอง
อ่าแล้วก็ บอกไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะฮะเหมือนคุยกับหมา นี่ลูกบ้านพูดแบบนี้เลยเหมือนคุยกับหมาบอกไปก็ไม่เกิดประโยชน์